เกินต้าน วิววรรณรทส่งตรงความสวยจากโตเกียวสดใสมาก ต้องบอกเลยว่ากลับมาใช้สถานะโสดอย่างเป็นทางการอีกครั้งสำหรับนักแสดงสาวสวยมากความสามารถอย่างวิววรรณรทที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมายอมรับว่าเลิกลากับเจดเจดพิพัฒน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สร้างความเสียดายให้แฟนคลับเป็นอย่างมาก แต่ดูเหมือนว่าหลังจากที่สาววิวกลับมาใช้สถานะโสดจะยิ่งทวีคูณความสวยแซ่บขึ้นเรื่อยๆเลยจ้าล่าสุดวิวได้บินลัดฟ้าไปเที่ยวที่โตเกียวโดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพแบบรัวๆมาในลุคสุดหวานนุ่งกระโปรงสั้นแจกความน่ารักสดใสเต็มเฟรมท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชมความสดใสของสาววิวกันอย่างมากมาย เหมือนเด็กญี่ปุ่นสวยๆค่ะเออน่ารักเกินต้านเลยพี่วิวน่ารัก คิ้ว คนสวยเขารักตัวเองนะโหความสวยนี้น้องวิวสดใสสวยงามสวยสุดๆสดใสขึ้นแล้วสวยหวานเกินต้านเห็นแล้วใจละลาย